สวัสดีเพื่อนๆชาวตำนานมังกรหยก M ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับ KrukritFocus จากช่อง KrukritFocus อีกครั้งนะครับ โดยวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครสายปราณอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าตัวละครสายปราณตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ โอเคเรามาดูกัน ใบ้ให้นิดนึงนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะชอบตายแล้วเกิดใหม่ได้ครับอ่าเท่านี้เพื่อนๆก็คงจะพอรู้นะครับว่าตัวอะไร เราเข้าไปดูกันเลยครับ สายปราณ แต่ตัวนี้จะสั้นกว่าทุกตัวนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนเลยครับ
不应作而作，
น่าจะสั้นมากๆเลยไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมให้เลยนะครับ
应作而不作。
ตัวที่ว่าก็คืออิดเต็งไต้ซือ
诸恶事已作，
อิดเต็งไต้ซือเนี่ยจะเป็นตัวที่เทพมากในแดนลับ
不能立不作。
ถ้าเกิดเราเราทำกิจกรรมแดนลับนะครับ จะพบว่าอิดเต็งจะติดหนึ่งในสามของตัวละครที่นิยมหยิบมาเมื่อเข้าไปเล่นในแดนลับนะครับ เนื่องจากว่าในในแดนลับเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็นหกไฟลุงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นขั้นสูงและขั้นขั้นสูงสุด อิดเต็งจะค่อนข้างเทพมากๆเลย แต่คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าอิดเต็งจะเป็นมีลักษณะพื้นฐานเป็นยังไงบ้าง อิดเต็งจะอยู่ในค่ายมังกรหยกสองนะครับ ตำแหน่งก็คือเป็น damage กลุ่มคมกระบี่อิงฟ้า แล้วก็เกิดเกิดใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นคำนิยามของเขา damage กลุ่มคมกระบี่อิงฟ้าเกิดใหม่ ทีนี้มาดูรายละเอียดในตัวเขานะครับ ว่าเขามี skill อะไรยังลักษณะยังไงบ้าง โดยเราเข้าไปดูในส่วนของแดนยานเลยนะครับ ก็คือขั้นไฟมันเลยครับ ในขั้นไฟหนึ่งเนี่ยอิดเต็งไต้ซือนะครับ จะมีคุณภาพพรสวรรค์ที่ชื่อว่าเข้าใจปลูโป่งนะครับ รายละเอียดก็คือจะเพิ่ม damage เป้าหมายฝ่ายศัตรูที่เป็นค่ายดาบมังกรหยก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจนถึงจบการต่อสู้ ความหมายก็คือว่าถ้าเวลาอิดเต็งไต้ซือเนี่ยลงมาต่อสู้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าคู่แข่งนะครับเป็นค่ายดาบมังกรหยกนะครับ ก็ได้แก่พวกเตียบอกกี้นะครับจิวจี้เยียกอะไรพวกนี้ครับที่เป็นค่ายดาบมังกรหยกนะครับ จะทำให้ damage ที่กระทำต่อศัตรูที่เป็นค่ายดาบมังกรหยกเนี่ยครับแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นถ้าเดิมเนี่ยฟาดไปเนี่ยทำ damage ได้ หนึ่งแสน ก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในขั้นไฟสองนะครับ ชื่อชื่อท่าก็คือดัชนีเอกสุริยันก็คือเป็นท่าไม้ตายของอิเต็งไต้ซือนะครับ บอกว่าจะสร้าง damage พลังภายในนะครับ สามร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีให้จอมยุทธฝ่ายศัตรูทั้งหมด ทำให้เป้าหมายได้รับเจ็บภายในไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแสดงว่า โดนแน่นอนเจ็บภายในแน่นอนอาการเจ็บภายในถ้าเราเห็นในเกมก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆไฟไหม้ครับ แต่ละรอบได้รับ damage พลังภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีต่อเนื่องสองรอบ นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเมื่ออิเต็งใช้ ulti นะครับ นะครับก็คือโดนแน่นอนครับ นะจะสร้าง damage สามร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกตัวละครเลยของคู่แข่งแล้วยังติดไฟไหม้อีกนะครับแล้วก็ยังทำ damage อีก หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สองรอบ ทีนี้มาดูขั้นไฟสามครับ พลังภายในเก้าอิมบอกว่า กรณีที่อิดเต็งไต้ซือโจมตีทั่วไปมีโอกาส สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดผล สร้าง damage พลังภายในโจมตีใส่จอมยุทธฝ่ายศัตรูทั้งกลุ่ม นะครับ สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ธรรมดาเลยครับกรณีไม่ใช้ skill ก็จะมาเข้าเคสนี้ ทีนี้ ในขั้นไฟสี่ชื่อท่าพลังฟ้ากำเนิดบอกว่าโจมตี skill มีโอกาส หกสิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เกิดผล ทำให้ตัวเองคุ้มกัน damage โจมตีต่อเนื่องสองรอบ เกิดผลสองครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เขียนสั้นๆแค่นี้นะครับเข้าใจว่าถ้าถ้าตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดแค่สองครั้งในการต่อสู้นั้น นะ นะครับเพราะฉะนั้นลองลองตีความกันใหม่อีกทีนะครับก็คือว่าอิเต็งเนี่ยใช้ skill นะครับโจมตีด้วย skill มีโอกาสเกินครึ่งนะครับก็คือ หกสิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวเองคุ้มกัน damage โจมตีต่อเนื่องสองรอบนะครับ แล้วมันบอกว่าเกิดผลเฉพาะสองครั้ง ครับ ทีนี้ ในขั้นไฟห้าชื่อธรรมะไร้ขอบเขต บอกว่าเมื่อ ตนเองตายก็คืออิเต็งเนี่ยตาย มีโอกาส ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เกิดใหม่ และจะเกิดผลเพียงสามครั้งก็คือพอตายปุ๊บสมมติว่าสุ่มแล้วอิเต็งเกิดใหม่ แล้วมีคนมาฆ่าอิเต็งตายแล้วเกิดใหม่แล้วโดนคนมาฆ่าอีกตายแล้วเกิดใหม่สมมตินะครับว่าโชคดีสุดๆจะเกิดได้แค่สามรอบถ้ารอบที่สี่ตายแล้วคือตายเลยแต่ไม่จำเป็นต้องเกิดได้สามรอบนะครับ ถ้าครั้งแรกอิเต็งถูกฆ่าเนี่ยแล้วเพลินสุ่มไม่ฟื้นก็คือตายไปเลย นะครับเพราะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันที่อิเต็งจะไม่ฟื้นตั้งแต่แรกแต่ถ้าฟื้นเนี่ยเต็มที่สามครั้ง นะครับแล้วตอนที่เขาตายแล้วฟื้นเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดด้วยพอพอฟื้นกลับมานะครับอีก หกสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ใช่ฟื้นปุ๊บแล้วโดนอีก หมัดเดียวหรือดาบเดียวก็ตายเลยเขามีเลือดเพิ่มอีกเกินครึ่งมาหน่อยนะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เขายังยืนรับ damage ได้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูโทสะของตนเองร้อยหนึ่งก็เท่ากับถ้าเราดูตามนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นอิเต็งแล้วเราภาวนาเมื่ออิเต็งตายเนี่ยให้ฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย อิดเต็งเนี่ยแทบจะใช้ท่าดาใช้ท่า ulti ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าพอฟื้นฟูโทสะร้อยเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยสมมติจากศูนย์เนี่ยพอขึ้นเป็นร้อยก็คือเป็นตอนจังหวะที่สามารถพร้อมที่จะใช้ ulti ได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นลุ้นแค่นั้นเองว่าอิดเต็งจะฟื้นไหมนะครับ ในขั้นไฟห้าส่วนขั้นไฟหกก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เหมือนกันทุกตัวละคร เพราะฉะนั้นถ้าดูดูจากลักษณะนี้นะครับ เราจะพบว่าถ้าจะเล่นอิดเต็งก็ควรปั้นให้อย่างน้อยไฟห้าให้เขามีตายแล้วเกิดครับ โอเค คราวนี้ลักษณะของอิดเต็งอย่างนี้เราก็สรุปได้นะครับ ตามตามนิยามที่เขาบอกเลยนะครับ จะข่มกระบี่อิงฟ้า ถ้าเกิดไปเล่นแล้วคู่ต่อสู้เป็นค่ายดาบมังกรหยกเยอะๆ เราก็จะได้เปรียบเพราะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ เรื่องของ วรยุทธ์ครับ อย่างที่บอกอิดเต็งเนี่ยจะค่อนข้างสั้นนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่าผมมีผมก็ไม่มีอยู่ดี โอเค มาดูนะครับ อิดเต็งเนี่ยวรยุทธ์ที่เกมแนะนำมีชุดเดียวนะครับเนี่ยเลือกให้ดูหมดแล้วไม่มีเลยครับ ก็แนะนำให้เลือกเพลงฝ่ามืออัศนีบาท เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าเราไม่ต้องเลือก เกมเลือกให้แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกใครจะไปอ่านทุกวรยุทธ์แล้วก็ดีไซน์เองก็ได้ครับ แต่อันนี้เกมเลือกมาให้เลยอันเดียว มาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับวรยุทธ์ของอิเต็งไต้ซือที่เกมแนะนำให้ก็คือเพลงฝ่ามืออัศนีอัศนียบาทนะครับ โดยความสามารถของเพลงฝ่ามืออัศนียบาทก็คือ ถ้าเราใส่ นะครับเซตอัศนียบาทเนี่ยสองชิ้น มันจะทำให้พลังภายในของอิเต็งเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ กรณีเราใส่เซตฝ่ามืออัศนียบาทต้องเป็นระดับเดียวกันนะครับ สีเดียวกันเนี่ยสี่ชิ้น ก็จะเลือดก็จะบวกอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเลือดบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะครับ ถือว่าเยอะมากเกือบเกือบล้าน นะครับ ในระดับร้อยเลเวลแล้วใกล้ๆร้อยสิบอย่างของผมเนี่ยมันจะประมาณบวกเกือบเกือบล้าน แล้วก็ ถ้าเกิดใส่หกชิ้น โจมตีจะเกิดผลมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ damage พลังภายในครั้งนี้เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ หากเป้าหมายอยู่ในสถานะเจ็บภายในจะมีโอกาสติดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพบว่าเซตนี้เนี่ยเหมาะกับอิเต็งมากๆ เนื่องจากว่านะครับที่เห็นหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีสอง สองสาเหตุนะครับที่เห็นชัดๆเลยนะครับ นะครับถ้าเกิดว่าจะเอาละเอียดเนี่ยมันมีหลายสาเหตุเลยครับ เช่นมันอัพพลังภายในอิเต็งก็ใช้พลังภายในอยู่แล้ว และเลือดบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะพบว่าถ้าจำได้ ถ้าอิเต็งตายเนี่ยเมื่อฟื้นขึ้นมาเลือดเขาจะบวกเพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่อิเต็งเนี่ย เราก็มักจะไปอยู่หน้าๆอยู่แล้วครับเพื่อลุ้นตายฟื้นอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ตำแหน่งสองหรือว่าถ้าขัดสนแท้งจริงๆนะครับไปอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็แล้วก็แล้วแต่นะครับนะทีนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเขาเลือดเยอะก็จะทำให้แบบ ถ้าไปยิ่งมายืนเป็นแท้งนะครับถ้าเลือดเยอะนะครับโดนไปเต็มๆเนี่ยกว่าจะตายถ้ายืดเวลาตายได้นานแล้วตายแล้วยังฟื้นอีกนะครับถ้ามีเสี่ยวเจียวช่วยกันฟื้นอีกโอ้โห นะครับมันก็อยู่กันได้นานมากจนคู่แข่งท้อหมดอารมณ์ตีเบงอะตายเบงอะนะครับ แล้วก็กรณีเป็นเซตหกเนี่ยนะครับมันเอื้อมากๆเลยครับเพราะว่าเซตหกบอกโจมตีเกิดผลมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ damage พลังภายในเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราดูตามนี้นะครับ เท่ากับว่าถ้าเราใส่เซตหกเนี่ยครับให้ อิเต็งเนี่ย พลังภายในอิเต็งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ damage พลังภายใน เพราะว่าถ้าเราดูตามนี้เนี่ยไอเซตสองเนี่ยพลังภายในบวกอยู่แล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอเซตหกเนี่ยบอกว่ามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆมันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับจะที่จะทำให้ damage พลังภายในเพิ่มขึ้นอีกอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาบอกหากเป้าหมายอยู่สถานะเจ็บภายในจะมีโอกาส up เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะแน่นอนอยู่แล้วครับ เนื่องจากว่าตะกี้ที่เราดูในใน skill ของอิเต็งเนี่ย
端人非圣贤，孰能无过？
เราจะพบว่า
知过能改，
ที่ขั้นไฟสองหรือถ้า
善莫大焉。
ulti เนี่ยครับบอกว่า เมื่อเมื่ออิเต็งเนี่ยสร้าง damage พลังภายในนะครับให้ศัตรูฝ่ายศัตรูทั้งหมดจะทำให้เป้าหมายได้รับเจ็บภายในคือมันติดเลยครับมันไม่มีว่ากี่เปอร์เซ็นต์มันติดแน่นอนถ้าใช้ ulti เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเอื้อให้ฟาเนี่ยฟาเมือสเนียบาทเนี่ย ทำให้กลายเป็นเพิ่มความแรงของพลังโจมตีภายในเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะในเซตสองเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วในเซตหกเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะสมแล้วครับที่อิเต็งจะใช้ วรยุทธ์นะครับ เพลงฝ่ามืออสเนียบาทนะครับ ส่วนอย่างอื่นของอิเต็งไม่มีอะไรแล้วครับเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกรายละเอียดก็คืออิเต็งเหมาะสำหรับไปปราบทีมนะครับ ทีมที่เป็นมาจากค่ายดาบมังกรหยกนะครับแล้วก็จะมีจุดเด่นตรงตายเกิดบ่อย นะครับโอเคครับแต่ในส่วนมาหนึ่งในส่วนสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าอย่างที่บอก ของอิเต็งจะไม่ค่อยมีอะไรสั้นๆนะครับก็คือในเรื่องของไฟลุงเราก็จะมาดูว่าในส่วนของอิเต็งเนี่ย ไฟลุงของอิเต็งเนี่ยอิเต็งใช้อะไรบ้างในการในการทำไฟลุงนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของไฟลุงของอิเต็งนะครับมาดูกันนะครับ ก็จะพบว่า ในไฟลุงขั้นที่หนึ่งจะใช้เตี่ยเมี่ยง นะครับ แล้วก็ไฟลุงขั้นที่สองก็จะใช้เป็น กักเอียงใต้ซือแล้วก็ฝ่ามือหนึ่งอัน ขั้นที่สามเป็นลามะจักทองแล้วก็ใช้กระบี่กับพลังและขั้นที่สี่ก็ใช้เป็นนะครับเตียบอกกี้กระบี่แล้วก็ใช้กระบี่หนึ่งคนปราณหนึ่งคน skill หนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้เนี่ย ในส่วนของอิเต็งไต้ซือการทำไฟลุงก็ไม่ถือว่ายุ่งยากอะไรมากนะครับ เพราะว่าถ้าดูโดยหลักเนี่ยมันจะมีแค่ลามะจากทองแค่นั้นเองที่ผมยังไม่เคยเห็น คนในเกมเนี่ยทำตัวมาเล่นเลยนะครับไม่เคยเห็นสักคนเลยที่ทำลามะจากทองมาเล่น นะครับ คราวนี้ที่เห็นอยู่แต่เตียเมี่ยงเนี่ยเคยเห็นอยู่แล้วครับเพราะว่าเตียเมี่ยงแล้วก็เตียเมี่ยงเนี่ยมันเป็น คีย์หลักของสายพิษด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่เราทำเพื่อไปเล่น อย่างที่บอกเราก็ต้องทำห้าทีมนะครับอาจจะสร้างทีมพิษมาทีมหนึ่งก็เตียเมี่ยงก็ไปอยู่ในทีมพิษได้ นะครับแล้วมันก็เป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ในส่วนของกักเอียงใต้ซือกักเอียงใต้ซือก็เป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับการทำ ทำไฟลุงในหลายๆสายอยู่นะครับแล้วก็ตัวกักเอียงก็ พอได้อยู่นะครับก็ยังเคยเห็นคนเอามาเล่นบ้าง แต่ลามาจากทองผมไม่เคยเห็นเลยนะครับก็จะยุ่งยากในขั้นที่สามส่วนเตียบอกกี้เนี่ยครับก็เป็นตัวเป็นตัวที่เป็น ที่ปรากฏบ่อยครับเนี่ยครับอย่างเสี่ยวเจียวก็มาใช้ในขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็พบว่าเตียบอกกี้ก็น่าจะทำไม่ยากเท่ากับลามาจากทองนะครับที่ประหลาด นะครับโอเคครับในส่วนของ รีวิวตัวละครสายปราณ อิเต็งไต้ซือ ก็น่าจะจบแล้วล่ะครับเพราะว่า ของอิเต็งไต้ซือไม่ค่อยมีรายละเอียดลูกเล่นอะไรมากครับของเขาทื่อๆตรงๆเลย นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับงั้นวันนี้ก็คงจบการรีวิวตัวละครสายปราณอิเต็งไต้ซือไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยววันต่อไปเราค่อยมาดูสายปราณตัวต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเทพนิยายหมดแล้วเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็น่าจะมีทีเด็ดพอสมควรนะครับโอเคครับงั้นวันนี้ผมรบกวนเวลาเพื่อนๆเท่านี้ครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยรบกวนกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยจะขอบพระคุณมากๆครับก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ